ท่านนายกสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีใจค่ะ อืม อ่า
ปลูกไว้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ
โอเคเป็นเรื่องขวัญกำลังใจ
ของชุมชน
ชุมชนค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุมชนเฮามีพิเศษอย่างแน่มื้อนี้
อ๋อมื้อนี้ไอ้ตำแก้วค่ะก็เลยอยากเชิญท่านคณะของท่านไปดูแลตรงที่ไป present ค่ะ
เขาหลังครัวเลยมองตามแก้วเล่นบ่
แมนค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ ค่ะ คือเบื้องต้นนะคะ มีวัตถุดิบที่เราเตรียมค่ะท่าน เป็นพริกเป็นนี่เป็นข่านี่เอามาจากสวนค่ะ
อันนี้เป็นเก็บมาจากสวนเอง
ใช่อันนี้จากสวนเอง
ภาษาไทยเขาเรียกยังไงเนี่ย
ข่าค่ะข่า
ค่ะ
คา
แต่ค่ะบัดที่นี่ก็คือวัตถุดิบมีพริกมีตะไคร้มีอันนี้แต่ว่าพวกที่เฮาเฮ็ดเนี่ยค่ะ จะสุกเบิดทุกอย่างค่ะ
อ๋อวัตถุดิบที่สิมาปรุงนี่ต้องเฮ็ดให้สุกก่อน
ใช่ค่ะ แมนค่ะ
อันนี้หอมแม่นบ่ขอหอมได้บ่
ค่ะหอมค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ฮะ
ได้ค่ะ
ใส่เราผู้ใดใส่หอมอ่ะ
นี่จ้านี่ยกให้หอม
หอมใครก็เลือกเอาค่ะ
เลือกเอา
อันนี้คือปลาร้าที่เฮาเฮ็ดสุกนะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเอามาหมกค่ะ
เอาปลาร้ามาใส่ใบตองเอาไปหมกให้เฮ็ดให้สุกก่อน
แมนค่ะ แมนค่ะ คือสับค่ะ สับให้มันละเอียดได้แต่เนื้อเราเนื้อ
อ๋ออันนี้เอากระดูกออกพร้อม
เอาออกหมดเลยจ้ะ
เอาแคลเซียมที่บ่อยู่กับกระดูกบ่
<laughs> ไว้กลางก้างข้อมูลประทานค่ะจ้ะแล้วก็หอมนี่เขาก็ต้องหมกทุกอย่างปิ้งให้มันได้เนื้อหอมออกมาแบบนี้จ้ะมันจะได้ออกมาแบบนี้ทุกอย่างคือ
อันนี้เสียบบ่ได้มันจะตำ
อ๋อ
แม้แต่ปลาร้าค่ะ หอมทุกอย่าง
ส่วนหอมอันตรงนั้นปิ้งนั่นคือเอาจากการปิ้งมาเฮ็ดตรงนี้เนาะ
เอามาสับค่ะ ใช่ค่ะปิ้งเสร็จก็เอามา
โอเค
ข่านี่ก็คือย่างคือกันจ้ะ
สับสับ ย่างแล้วค่ะ เอามาสับสับแล้วก็จะได้ปั่นมาตำมารวมกันเลยค่ะทีนี้นะพริกนี่เฮาคั่ว
เขาคือว่าตำอย่างอื่นก่อนนะต้องตำหอมก่อนบ่
ตำข่าก่อนจ้า
อันดับ ตำข่าก่อนเพราะว่าข่านี่ต้องให้ละเอียดยิบเลยค่ะ
อ๋อ
อันดับแรกคือตำข่าตำข่าเสร็จก็คือหอมหอมแล้วก็กระเทียม เพราะว่าทุกอย่าง
ในอันเฮาที่ตำมาสิเอามานี่ให้ท่านนายกลองเบิ่งค่ะ
เนี่ยเฮาเฮ็ดสดๆถ้าที่ว่าเอาเป็นหยังคือเฮ็ดยาวแท้ตำพริกกันเฮานั่งตำมันก็จะ แม่นค่ะ แม่น ค่ะ ตำแจ่วแต่ละข้างนี่บ่แม่นว่าอุ้ยคือตำง่ายแท้บ่แม่นเด้อจ้ะใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ครึ่งมื้อ
พริกอหย่างต้องมีการชั่งน้ำหนัก
แม่นค่ะชั่งเพราะว่าคือครกนี่
ช่างหนักช่างปริมาณ
จ้ะครกนี่สิได้จักกิโล ไม่ค่ะชั่งหมดทุกอย่าง
ช่าง
แม้แต่ทุกอย่างคือชั่งหมดเลยแม้แต่พริกก็ชั่งหมดทุกอย่างเลย ปลาร้านี่คือได้เนี่ยเนียนกริบเบิดทุกอย่างได้หอมได้กระเทียมได้หรือเอาปลาร้ามาลงตำแล้วก็เอาพริก
เอาข่าเอาหอม
มาตำค่ะ ไม่ตำทีละอย่างถ้าก่อนพอตำทีละอย่างปุ๊บละเอียดพอตำละเอียดแล้วก็คือเอาปลาร้ามาลงเอาพริกมาลงเอาหอมมาลงเอาข่ามาลงแล้วก็ตำเองคั่วเองตำเองถ้าเราไปซื้อมาตลาดก็ไม่ได้เราต้องมาเอามาพริกมาแห้งมาแล้วก็มาล้างแล้วมาตาก ค่ะอันดับแรกคือที่มาที่ไปจากที่ว่าแม่เพ็ญตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะมีแรงบันดาลใจหนึ่งไปดูงาน ในคณะกรรมการหรือในเทศบาลของเขาเพิ่นพาไปดูงานบางหันบางนี้บางนี้ไปเห็นแล้ว เพิ่นเฮ็ดได้ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าเฮาสิสมควรเฮ็ดเพิ่นยังเฮ็ดได้แต่ว่าที่จะทำได้ก็คือเฮาต้องเลือกได้สักอย่างนึงที่ว่าเฮาถนัดที่เฮาเฮ็ดนะจ๊ะ ก็เลยเดี๋ยวตอนนั้นมาไปดูงานมากลับมาจากที่ว่าเฮาไปดูงานช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน
<laughs> ช่างหัวมัน
โครงการช่างหัวมันเนาะ
ใช่ค่ะช่างหัวมัน
จ้าไปโครงการช่างหัวมัน
เขาเฮ็ดได้เขาก็เลยว่ายายเขากลับไปนี่เขาไปตำแก้วเลยเนาะว่าซั่น
มาฮอดก็ขึ้นใส่เลยจ้ะ
ค่ะ
ดูแล้วคิดว่าในชุมชนเรามันมีวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องซื้อหาอยู่แล้ว
ค่ะ
น่าจะทำตรงนี้
ใน ค่ะก็เลยมาลองแต่ก็ลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกนะคะ
ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่
จ้าเพราะว่าหนึ่งอุปกรณ์ก็บ่ดีปานใดและทุนทรัพย์ก็บ่ดีบ่ใดแต่มาก่อตั้งก็มีเริ่มต้นผู้ละพันเอาเงินมาออกกันประธาน 2คน
ทุนก็บ่ดี เริ่มต้นผู้ละพัน เฮ็ดสองคนก่อน
ออกเงิน2คนก่อนมาลองเฮ็ดบัดนี้ก็ได้ดีขึ้นบัดนี้มาเรียนว่าทั้งขายออนไลน์ทั้งขายนั่นขายนี่
จ้า มันขายได้
ก็เลยงั้นขายได้บัดนี้บัดที่นี่ก็เลยว่า
ขายมื้อแรกเอาไปขายเทศบาล6
แม่นบัดนี้คักๆคือขายทางออนไลน์
อ๋อ
คักๆขายออนไลน์มันไลฟ์สดค่ะขายออนไลน์หัดผิดหัดถูกหัดเว้าก็อันดับแรกก็คือบ่มีทุนบัดนี้ก็เฮาก็เอาทุนเฮาออกได้เงินมากอะขายมาหักต้นทุนออก
ขาย ก็ได้หักทุนไว้
ได้กำไรมากกับปันในกลุ่มทีมเพราะว่าเขาเจ้าต้องกินต้องใช้แต่ละมื้อมันบ่จ้ะได้บ่หลายมันหลายคนเนาะผู้ละ200
หักทุนออก
300ไปจังซี่นะจ้ะกำไรก็ทุนก็เอาไปต่อกำไรก็ปันกันทุนก็ไปต่ออย่างนี้เรื่อยมาค่ะ
คือการได้คือความสำเร็จโดยการที่ว่าเมื่อเฮ็ดครบถ้วนแล้วเขาก็จะมีใบ หนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
อันนี้คือ ผลสำเร็จในการเฮ็ดบ้าน เมื่อเขา ในกรอบในหลักการเขาครบถ้วนหลักเกณฑ์เขาแล้วเขาจะให้ใบประกาศตัวนี้
ค่ะ ประธานวันเพ็ญก็ขอขอบคุณท่านนายกนะคะ และก็ทีมงานทางเทศบาลเฮาทุกคนทุกคนเนี่ยค่ะที่มีโอกาสได้มามื้อนี้ ที่ว่ามานั่นให้เพราะว่าแรงบันดาลใจจากหนึ่งท่านนายกสองในทีมงานทุกๆคนค่ะ ในทีมงานเทศบาลหนองสำโรงพาไปดูงานยายเพ่นได้มาแล้วก็มาศึกษาแล้วก็มาทำกินนะคะและมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีขอบคุณท่านนายกแล้วก็
ครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนทุกคนค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณเบิร์ดทุกคนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เทศบาลเมืองหนองสำโรงของเรานั้นก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน ถือว่าเป็นตัวอย่างอันดีชุมชนหนึ่งนะครับ ที่สามารถนำสิ่งที่ทางเทศบาลนั้นได้พาไปทัศนศึกษาดูงานนอกสถานที่นั้น ก็จะได้นำสิ่งต่างๆ ที่ไปดูไปเห็นนั้นมาปรับใช้กับในชุมชนตาม วัตถุดิบที่มี แล้วก็ชุมชนนี้เนี่ยเป็นชุมชนที่เป็นหนึ่งในไม่กี่ชุมชนที่สามารถมีผักรั้วอะไรต่างๆ ในสวนที่กินได้เองโดยไม่ได้ฉีดยา
ของดีชุมชนผู้พัฒนา แจ่วบองแม่วันเพ็ญ